ครับสวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจนะครับฤทธิ์ หล่มสัก ครับ วันนี้ก็ เอาธรรมะนะครับมาฝากนะครับ หลายท่านนะครับสมาชิกหลายท่านถามว่าผมสวดมนต์บทอะไรนะครับ บทที่ผมท่องทุกวันนะครับ เป็นประจำต่อเนื่องมาเป็นเวลาสิบปี ก็คือบทพระอาการวัตตาสูตร นะครับ ซึ่งบทนี้นะครับผมได้รู้จักบทนี้ จาก หลวงพ่อสังวาลเขมโก นะครับ จากหนังสือเล่มหนึ่ง นะครับซึ่งผมได้เก็บรักษาไว้จนถึงทุกวันนี้นะครับคือหนังสือร่มโพไซ นะครับซึ่งแจก ในงานกฐินนะครับ ที่วัดหลวงพ่อสังวาล นะครับ หลวงพ่อสังวาลท่านบอกว่า ตอนนั้นนะครับท่านฝันนะครับว่า มีคน นะครับเอาบทนี้มาให้ท่านสวด นะครับท่าน เล่าว่าท่านอยู่ระหว่างการนั่งสมาธิ นะครับ ท่าน ก็รับไว้ นะครับ และคนที่เอาให้ก็บอกว่าพระสูตรบทนี้จะป้องกันเพศภัยทุกอย่าง นะครับ หลวงพ่อท่านเล่าว่าหลังจากนั้นได้ยินเสียงฝนพายุนะครับกิ่งไม้หักโค่น นะครับเหมือนกับฝูงสัตว์ป่าช้างหมาเห่าหอนนะครับ เป็นเวลานาน นะครับเกือบทั้งคืนคืนนั้น นะฮะท่านอยู่ในสมาธิ นะครับท่านสงบนิ่ง นะครับไม่กลัวนะครับ รุ่งเช้านะครับท่านก็ ออกไปสำรวจ บริเวณป่าช้าที่ท่านนั่งสมาธิ นะครับก็ปรากฏว่า กิ่งไม้ป่าไม้ราบเป็นหน้ากอง นะครับ ท่านก็นึกถึง บทพระอาการวัตตาสูตรนี่แหละมันคืออะไร นะครับคืนต่อมาท่านก็ฝัน นะครับให้คน บอกให้ท่านสวดท่องบทนี้ ท่องบทนี้ นะครับแต่ท่านก็ท่องไม่ได้เพราะท่านไม่รู้นะครับว่ามันมันคืออะไร นะครับจนกระทั่งรุ่งเช้านะครับท่านไปบิณฑบาต นะครับก็มีคน เอามาถวายท่าน ก็คือพระสูตรบทนี้ครับพระอาการวัตตสูตร นะครับนี่นะครับนี่คือประวัติความเป็นมาที่ผมอ่าน นะครับผมจึงเอามาท่องทุกวันนะครับสวดทุกวัน ตอนเย็นนะครับไม่เคยเว้นแม้แต่วันเดียว ถึงผมไม่อยู่บ้านผมก็ต้องเปิด ดูนะครับใน Google เอามาสวด นะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นบทสวดที่มีพุทธคุณสูงมากนะครับพระพุทธเจ้าท่าน ตรัสไว้ว่าบทนี้นะครับเป็นบทที่มีอานิสงส์สูงมาก นะครับ พระพุทธเจ้าบอกว่า พระอาการวัตตสูตรนะครับทั้งสิบเจ็ดบทนะครับ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ครับยี่สิบแปดพระองค์ที่นิพพานไปแล้วรวมทั้งตัวพระองค์เอง และองค์ต่อไปที่จะมาตรัสรู้ ก็จะต้อง ยึด แนวทางบทพระอาการวัตตสูตรทั้งสิบเจ็ดบทนี้ทุกพระองค์ นะครับ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าท่านตรัสว่าเป็นบทที่มี อานิสงส์สูงมาก นะครับผู้ที่ได้ฟังบทนี้ แค่ครั้งเดียว หรือได้ท่องแค่ครั้งเดียวจะไม่ตกไปสู่อุบายภูมิเก้าสิบกัป นะครับ เทวดา ที่อยู่บนสวรรค์ จะต้องกลับมาเกิดในเมืองมนุษย์ ไม่อยากเกิด ก็จะท่องบทนี้เพื่อที่จะต่ออายุที่อยู่บนสวรรค์ต่อ นะครับบทนี้นะครับเพื่อนสมาชิก ลองไปหาดูนะครับใน Google แล้วลองท่องดูครับนะครับเป็นบทบทที่สรรเสริญพระเจ้า นะครับ ทุกพระองค์ ทั้งที่นิพพานไปแล้วยี่สิบแปดพระองค์รวมทั้งองค์ปัจจุบันและองค์ต่อไปที่จะมาตรัสรู้เป็นพระเจ้า จะต้องยึด แนวทางนี้ ยึดตามพระสูตรนี้ก็คือพระ สูตรพระอาการวัตตสูตร นะครับลองท่องดูครับ นะครับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ ท่านจะเห็นผล นะครับลองท่องดูว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับในชีวิตนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยไม่ตายโหงครับ นะครับอันนี้เป็นคำพูดของ หลวงพ่อสังวาลและเป็น คำกล่าวของผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่าน บทนี้นะครับไม่ต้องกลัวสัตว์ทำร้ายไม่ต้องกลัวช้างไม่ต้องกลัวม้าไม่ต้องกลัวหมา ไม่ต้องกลัวเภทภัยจากสัตว์ ไม่ต้องกลัวเภทภัยจากอันตรายต่างๆนะครับปกป้องคุ้มภัย นะครับ คนที่ใกล้จะตาย นะครับ ถ้าญาติพี่น้องนะครับลองดูนะครับ เอาไปสวดเอาไปอ่านให้ฟัง นะครับก่อนตาย นะครับเขาจะไปสู่ ภูมิที่ดีจะไม่ตกสู่ อุบายภูมิ นะครับ เพราะฉะนั้น เคยมีคน บอกว่าคนที่ตายไปแล้วนะครับสิ้นใจแล้วเนี่ยครับ ช่วงสี่สิบนาทีแรกนะครับ เขายังมีความรู้สึกสมองยังมีความรู้สึก ท่านให้เอาน้ำเย็นหรือผ้าเย็นนะครับไปหยอดตรงหน้าผาก นะครับแล้วท่องบทนี้ นะคร ให้คนที่ใกล้จะตายหรือคนที่เพิ่งสิ้นใจ นะครับ ใครก็ตามนะครับลองเอาบทนี้ไปท่องไปสวดดูครับ นะครับ เราตัวเราเองคนสวดเองคนที่ได้ฟังเอง นะครับ จะเป็นผู้ที่ ไม่ตกไปสู่อุบายภูมิ เก้าสิบกับ ยิ่งถ้าท่องต่อเนื่องนานๆพระพุทธองค์บอกว่าปรารถนาพุทธภูมิก็ได้ ปรารถนาเป็นเจกะพุทธเจ้าก็ได้ ปรารถนาเป็นพุทธสาวกก็ได้ นะครับปรารถนาได้ทุกสิ่ง นะครับนี่คือคำตรัสของพระพุทธองค์ที่ตรัสไว้นะครับ ในครั้งนั้นนะครับ พระพุทธองค์ท่านได้ตรัสกับพระสารีบุตรนะครับในครั้งนั้น นะครับแล้วทรง ปรารภหรือทรงบรรยาย เกี่ยวกับพระการวัตสูตร นะครับให้พระสารีบุตรฟัง นะครับพระสารีบุตร ก็ได้ฟังตรงนี้นะครับแล้วก็นำมาเป็นสูตร ในการ เล่าสู่ต่อกันมาเป็นการสังคายนา นะครับบทพระการวัตสูตรก็เป็นบทหนึ่ง นะครับลองลองลอง เพื่อนสมาชิกลองไปดูนะครับลองไปดูลองไปเปิดดูเปิดอ่านดูพร้อมคำแปล นะครับสิบเจ็ดบทครับ นะครับบทนี้ทั้งสิบเจ็ดบทนี้นะครับพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ครับ ยี่สิบแปดพระองค์ที่นิพพานไปแล้วและที่จะมาตรัสรู้ เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่ ก็จะต้องยึดแนวทาง สิบเจ็ดบท ในพระอาการวัตตสูตรนี้ทุกพระองค์ นะครับนี่คือบทสรรเสริญพระเจ้า ผู้ที่ส่องเอ่อที่ท่องบทนี้นะครับจะได้รับอานิสงส์สูง นะครับลองดูนะครับและถ้ามีเวลานะครับถ้ามีโอกาส ลอง นะครับไปเปิดดูใน YouTube ครับลองไปเปิดฟังธรรมะบทนี้ดูนะครับ คิริมานนทสูตรนะครับลองฟังดูให้ครบทั้งสองทั้งสองตอนครับ แล้วท่านจะเข้าใจ หลักธรรมอันเป็นแก่นแท้ของพุทธศาสนา นะครับลองลองฟังดูนะครับ นะครับลองฟังดูครับคิริมานนทสูตร นะครับเป็นพระสูตรที่พระเจ้า นะครับโปรดพระคิริมานนทสูตร ซึ่งเป็นพระที่มีอายุเยอะ ป่วยหนัก นะครับไม่สามารถที่จะมากราบ พระพุทธเจ้าได้ นะครับจึง ฝากพระอานนท์นะครับมากราบเรียน นะครับพระพุทธเจ้าพระเจ้าเลยเทศนาฝากพระอานนท์ไปให้กับ ท่าน ผู้นั้น นะครับได้รับฟัง นะครับพระคิริคิริมานนท์นะครับพระคิริมานนท์นั้นหลังจากได้ทำ ได้ฟังธรรมจากพระเจ้าแล้วนะครับ อาการป่วยหนักก็หายเป็นปลิดทิ้งครับแล้วก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ณ บัดนั้น นะครับลองลองเข้าไปฟังดูนะครับ ให้ง่ายเข้าใจง่ายครับนะครับคิริมานนทสูตรนะครับในในใน Google มีนะครับลองไปไปเสิร์ชดู นะครับนี่นะครับ วันนี้ก็เลยเอา ธรรมะมาฝากนะครับวันพระนะวันเลยเอาธรรมะมาฝากเพื่อนสมาชิกเรานะครับว่า ถ้ามีเวลานะครับลองลองลองมาสวดมนต์ไหว้พระดูนะครับชีวิตเราจะดีขึ้นนะนะครับเราจะปล่อยวางมากขึ้น นะครับ จะเปลี่ยนนิสัยเราได้มากขึ้นนะครับลองดูนะครับเพราะฉะนั้นต้องสะสมไว้นะครับพุทธเจ้าบอกว่า คนเราครับตายไป เอาไปได้แค่สองสิ่งครับ ก็คือหนึ่งบุญสองบาป นะครับบุญก็คือหนทางนำสู่ความสุข บาปก็คือหนทางนำสู่ความทุกข์ นะครับมีทรัพย์สมบัติอะไรก็ติดตัวไปไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเร่งขวนขวาย เร่งทำบุญเร่งทำความดีครับ นะครับสะสมบุญไว้ครับ นะครับชาตินี้เราเกิดมาไม่ดีนะครับเกิดมาจนเกิดมาลำบากเกิดมาไม่สมประกอบ เกิดมาไม่สู้คนอื่นเขาไม่ได้ คนอื่นเขามีบุญมากกว่าเราครับเขาทำบุญมาดีกว่าเราเพราะฉะนั้นชาตินี้นะครับสะสมบุญครับทำบุญเยอะๆนะครับทำไว้ครับ นะครับและทุกวันนี้นะครับ เรา อย่างผมนะครับ พยายามอ่านธรรมะศึกษาธรรมะตลอดนะครับ เราไม่กลัวตายสมัยก่อนเราจะกลัวตายมากครับ โอ้อยากกลัวมากกลัวเรื่องความตายแต่ปัจจุบันนี้เรานึกถึงความตายครับทุกวันทุกเวลา นะครับแล้วเราไม่รู้ว่าวันไหนเราตายวันไหนไม่รู้ แต่เรานึกถึงไว้ครับไม่ประมาทพุทธองค์พุทธองค์บอกว่าอย่าประมาทกับนะครับความตายมันเกิดได้กับทุกคนทุกขณะทุกเวลา เรารู้มันเกิดนะครับแต่เราไม่รู้วันตาย นะครับเพราะฉะนั้นอย่าอย่าไปกลัวครับ นะครับความตายคือการการเปลี่ยนภพ นะครับการเปลี่ยนภพจากภพนี้ไปอีกภพหนึ่ง นะครับช่วงการเปลี่ยนภพนะครับมันอยู่ที่ว่าเราทำอะไรไว้ นะครับทำกรรมไว้ก็จะต้องรับกรรมนั้น นะครับจิตเราครับนะครับแต่ก่อนผมไม่เข้าใจนะครับว่าจิต คืออะไร นะครับจิตดวงนี้ที่อยู่กับเราปัจจุบันนี้ครับ นะครับชาติก่อน หรือชาติที่แล้วกี่ไม่รู้กี่ย้อนหลังไปกี่สิบชาติก็คือจิตดวงนี้ครับจิตที่อยู่กับเราณปัจจุบันนี้ ผมไม่เข้าใจครับจิตคืออะไร นะครับซึ่งเราฟังธรรมะอ่านธรรมะเยอะๆเราจะเข้าใจครับว่าจิตครับจิตคืออะไรครับจิต จิตของเราเนี่ยครับ จิตไม่มีตัวตนครับเหมือนลมครับเราตายไปก็จิตไปครับ จะไปตกนรกขึ้นสวรรค์ก็จิตไปครับร่างกายไปไม่ได้ก็ไปแต่จิต นะครับ จิตเราเนี่ยครับเกิดเป็นคนแล้วก็คือคนครับ แต่ถ้าจิตดวงนี้ ไปเกิดเป็นสุนัข สุนัข มันก็ ภาคภูมิใจในชาติภพของเขา เขาก็คือสุนัขเขาก็ภูมิใจในในชาติภพของเขา เมื่อเราอย่าไปดูถูกหมาครับ ดวงจิต เราไปเกิดสมมติเราไปเกิดเป็นหมาเนี่ย นะครับดวงจิตเราก็ดวงนี้ครับ เราก็คิดว่าเราเนี่ย ดีที่สุดแล้วครับเกิดเป็นหมา ก็เขาภูมิใจในชาติภพของเขา นะครับเราเกิดเป็นคน แล้วก็พอใจในชาติภพของเรา อย่างอย่างอย่างที่เราเข้าใจครับคือจิตจิตตรงนี้ครับจะไปเกิดอาจเป็นอะไรไม่รู้ ก็จะมีจิตตรงนี้ครับจิตเราปัจจุบันเนี้ย นะครับเราตายไปปั๊บจิตเราก็จะไป นะครับไปตามเวรตามกรรมที่เราสร้างไว้ ทำบุญเยอะก็ไปขึ้นสวรรค์ ทำบาปมากก็ลงนรกไปจิตนี้ก็จะไปลงนรกตัวเราไปไม่ได้ครับ คือตัวเราก็ตายก็คือเผา สลายไป แต่จิตไม่ตาย นะครับมันก็จะเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างเงี้ยครับ เที่ยก็ไม่เข้าใจครับนะครับแต่แล้วถ้าเราไปลองลองไปฟัง บทที่พระพุทธเจ้าท่านเทศนา นะครับคิริมานนทสูตรครับคิริมานนทสูตรลองไปเปิดดูครับใน YouTube แล้วท่านจะเข้าใจเลยครับว่าจิตตรงนี้ครับที่พุทธเจ้าท่าน ปรินิพพาน พระอรหันต์ท่านนิพพานก็คือดับจิต นะครับที่เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ทุกปัจจุบันนี้คือจิตครับ คือจิตนะครับจิตของเรานี่เอง นะครับนี่นะครับ ถ้าเราศึกษาดีๆนะครับลองอ่านดูฟังธรรมะเยอะๆมันจะเข้าใจครับ แต่ก่อนเราไม่รู้หรอกครับว่าจิตคืออะไร ตายแล้วไปไหนทำไมถึงกลัวตาย ถ้าเรา ได้ไปฟังบทที่ผมบอกนะครับ คิริมานุนทสูตรนะครับ ท่านจะไม่กลัวตายครับ นะครับ การตายคือการเปลี่ยนภพ จากภพนี้ไปอีกภพหนึ่ง จะไปเกิดเป็นอะไร อยู่ที่บุญอยู่ที่กรรม ที่เราทำ นะครับเพราะฉะนั้นอย่าประมาทชีวิตครับ นะครับทำบุญครับทำบุญเยอะๆครับเพราะบุญเท่านั้นครับบุญกับบาป เท่านั้นครับที่จะติดตัวเราไปได้ติดตัวกับผูกกับจิตเราไปได้ นะครับ วันนี้ก็เลยเอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟัง นะครับการนั่งสมาธิก็เป็นการพัฒนาจิตใจ นะครับ สมเด็จพระจันทร์โตท่านบอกว่าเรานั่งสมาธิแค่ นิ่งแค่ช่วงอึดใจเดียวนะครับ กุศลมหาศาล นะครับทำบุญอะไรก็แล้วแต่ครับสร้างวัดสร้างวิหารสร้างโบสถ์สร้างอะไรก็แล้วแต่ สู้นั่งสมาธิภาวนาไม่ได้ นะครับ พระเจ้าท่านก็เคยตรัสไว้ครับนะครับการปฏิบัติ ให้หลุดพ้นก็คือการทำสมาธิ นะครับฝึกสมาธิ นะครับ อย่างที่ผมบอกครับว่า เราไม่เข้าใจธรรมะ เราไม่รู้เลยครับเราไม่เข้าใจเลยทำบุญก็ทำบุญไปบุญ นะครับทำบุญก็ทำบุญตามกันไปไม่ไม่เข้าใจ ไม่รู้เลยแม้จิตคืออะไรไม่รู้นะครับเราตายไปแล้วจะไปยังไง นะครับบางคนบอกว่าตายไปแล้วก็จะหมดทุกข์ ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นครับถ้าเกิดเราทำกรรมไปเยอะไม่ทุกข์ก็ยิ่งทุกข์หนักครับอีกก็ต้องไปรับกรรม นะครับลองนะครับลองไปเปิดฟังนะครับ คิริมานนทสูตร นะครับฟังให้จบครับทั้งสองทั้งสองตอนครับ แล้วท่านจะรู้ว่า ธรรมะของพระเจ้านั้น ไม่ธรรมดา นะครับ ท่านยกตัวอย่างเข้าใจกระจ่างแจ้ง นะครับ ชัดเจนครับไม่ต้องไปอ่านครับไม่ต้องไปอ่านพระไตรปิฎกไม่ต้องไปอ่านอะไรนะครับเราอ่านแต่ไม่เข้าใจ ฟังครับ นะครับคิริมานนทสูตรบทนี้ครับ ลองเปิดฟังดูครับ แล้วก็ท่องบทพระอาการวัตสูตร นะครับ ลองท่องดูครับ นะครับอย่างน้อยๆนะครับหนึ่งบทหนึ่งครั้งที่เราท่องนะครับ หรือเราได้ฟังแค่หนึ่งครั้งนะครับ เราจะไม่ตกไปสู่ อบายภูมิเก้าสิบกัป พระเจ้าท่านตรัสไว้ครับลองไปเปิดประวัติดูครับ นะครับพระเจ้าท่านตรัสไว้อย่างนี้จริง นะครับเพราะฉะนั้น เชื่อพระเจ้าครับนะครับเราศาสนาพุทธเนี่ยครับคำสอนของพระองค์พิสูจน์ได้หมด นะครับที่ผมมาพูดวันนี้ก็คือหลายท่านถามมาว่าอาจารย์สวดมนต์บทไหน นะฮะผมก็สวดบทนี้นะครับบทพระการวัตสูตรนะครับแล้วก็จะต่อด้วยบทอื่นๆอีกหลายๆบทนะครับไม่อย่างเป็นต้นว่า บทมหาจักรพรรดิ นะครับ ที่ผมสวดทุกวัน ก็เหมือนกันครับผมก็สวดบทนี้เหมือนกันมหาจักรพรรดินะครับผมก็เป็นบทที่สวดเสริมเข้าไปอีกนะครับนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมครับถ้าไม่มีเวลาจริงก็ เอาแล้วครับ ไตรสรณคมครับนะครับ พุทธังสรณังคัจฉามิเนี่ยครับ ทุกวัน นะครับหลังจากท่องเสร็จแล้วนะครับก่อนนอนก็จะท่องอีกครับ ก็จะสวดมนต์อีกท่องพุทโธพุทโธไปจนกว่าจะหลับ นะครับมันจะว่างนะร่างกายมันจะว่าง เราเตรียมไว้ครับเผื่อเราเกิดเราตายไปจะทำไงครับก็ไม่ท่องท่องไว้ก่อนครับเผื่อเราตายแล้วไม่ตื่น นี่คือการไม่ประมาทครับเราคิดอย่างนี้เลย อย่างนอนคืนนี้ครับเราก็ไม่รู้ว่าเราจะตื่นหรือเปล่า ท่องฮะก่อนนอนพุทโธ สวดมนต์ครับจนกว่าจะหลับ จิตใจมันจะนิ่งครับ นะครับเขาเรียกประมาทอย่าประมาทกับความตายครับ มันตายได้ทุกเมื่อเพราะอย่ากลัวครับนะครับทำบุญเยอะๆครับ นะครับการตายไม่น่ากลัวนะครับแต่ก่อนกลัวมากครับ เดี๋ยวนี้ได้ได้ฟังธรรมะของพระเจ้าเนี่ยโหรู้เลยครับโอ้โหมันไม่น่ากลัวเลย นะครับอย่าประมาทครับคุณเราเกิดมาตายทุกคนแต่ช้าแต่เร็วแค่นั้นเองครับ นะครับเพราะฉะนั้นก่อนตายต้องทำบุญเยอะๆครับ ก็จะมีอยู่แค่บุญกับบาป ที่จะติดตัวเราไป นะครับสมบัติต่างๆเอาไปไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้น อย่าประมาทกับชีวิตครับนะครับทำบุญทำบุญเยอะครับทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนา นะครับไม่ต้องทำอะไรมากครับไม่ต้องไม่มีเงินก็ไม่ต้องไปสร้างวัด ไม่ต้องไปสร้างวิหารไม่ต้องไปสร้างโบสถ์ครับ มีเวลาก็ใส่บาตร สวดมนต์นั่งสมาธิที่บ้านเนี่ยครับ ทำบุญทำที่บ้านนี่แหละครับ ไม่มีเวลาไปวัดทำที่บ้านนะสวดมนต์ที่บ้าน นะครับนั่งสมาธิที่บ้าน นะครับ ตรงนี้แหละครับ ถ้าเรามีเวลานะครับ แต่คนมีแน่นอนครับมากอย่างน้อยถ้าไม่มีก็เอาท่องเอาครับนะครับ ขับรถไปก็ท่องไปสวดมนต์ไป นะครับนี่คือ แนวทางนะครับในการปฏิบัติของผมนะครับทุกวัน เป็นกิจวัตรเลยครับสิบกว่าปีมานี้ไม่เคยขาดแม้แต่วันเดียวครับ นะครับผมจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ ดึกๆสามทุ่มสองทุ่มต้องสวดถ้าไม่สวดก็จะต้องเปิดครับ เปิด YouTube ฟัง นะครับ หรือไม่ก็ไปนั่งกินข้าวก็ต้องเปิดฟังหรือไม่ก็สวดเลยครับ เพราะเรารู้ว่า จะไปต่างจังหวัดไกลๆสวดไปเรื่อยครับเปิดฟังไปเรื่อย นะครับไม่ขาดครับถ้าไม่ได้ท่องก็ต้องฟัง นะครับไม่เคยขาดแม้แต่วันเดียวกับสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับทุกวันครับทุกเย็น นะครับก็เลยเอา ธรรมะ แนวคิดมาฝากนะครับอย่าลืมนะครับ ท่านลองไปเปิดนะครับ บทพระ คิริมานนท์นะครับคิริมานนทสูตรนะครับแล้วก็เปิด ท่องบทที่บนห้องประจำ พระอาการวัตสูตร แค่สองสูตรนี้พอครับ นะครับแล้วท่านจะเข้าใจนะครับลองฟังดูครับมีเวลาฟังดูหรือเปิดฟังในรถก็ได้ครับถ้ารถใครเปิด YouTube ได้เปิดฟังดูครับ คิริมานนทสูตร นะครับเป็นพระสูตรที่พุทธเจ้าเทศนา นะครับให้กับพระคิริมานนท์ ที่ป่วยหนัก ตอนนั้นนะครับจนกระทั่งพระคิริมานนท์ได้ฟัง ธรรมจากพระพุทธเจ้า หายป่วยปานปิดทิ้งครับและบรรลุเป็นพระอรหันต์ นะครับนี่คือประวัติของ พระคิริมานนทสูตรนะครับเป็นพระสูตรที่น่าฟังนะครับแล้วเราจะเข้าใจ ธรรมะของพระเจ้า ได้อย่างชัดเจน นะครับวันนี้ก็เอาธรรมะมาฝากนะครับก็มีเวลาก็จะ เอาประสบการณ์มาเล่านะครับเกี่ยวกับ ธรรมะเราไม่ใช่ผู้รู้นะครับแต่เราเป็นผู้ที่เริ่มปฏิบัติ นะครับค่อยๆทำนะครับค่อยๆปฏิบัติ นะครับอย่าประมาทกับชีวิตนะครับทำบุญเยอะๆนะครับสร้างบุญเยอะๆนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ